สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับคืออะไรบ้าง วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะความรักความสัมพันธ์ของคุณนี่มันรู้สึกว่ามันหดหู่ไหม หรือไม่ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่า บางท่านบางรายนี่มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไป แล้วก็ออกไปจากความรักความสัมพันธ์กันแล้ว ไปอยู่ในที่ตั้งมั่นของตัวเอง ดูลาดเลาของอีกฝ่ายหนึ่งหรือไม่ก็ฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ย แต่ดูเหมือนว่าคุณก็ยังนึกถึงเรื่องราวความหลังฝังใจเนาะ มันมีความเครียดซีเรียสไหม อยากจะพูดอยากปรับความเข้าใจบางท่านบางรายนี่อาจจะจบจากกันด้วยความที่ต่างคนต่างไปแล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยอยากมีการพูดคุยกันแบบจริงจังอะจะเอายังไงว่ามา และบางท่านบางรายนี่ดูเหมือนคุณจะมีการทะเลาะกัน อาจจะใช้วาจาที่ทิ่มแทงจิตใจกัน หรือไม่ก็พูดจาแบบแรงๆใส่กันไหม หรือไม่ก็เขาอาจจะพูดแรงอะพูดคำแบบทำให้เราสะเทือนอกสะเทือนใจก็ได้นะ ทำให้คุณเครียดซีเรียสในตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า อืม เจ็บบาดลึกไปถึงหัวใจเลยอะถ้า energy ของคุณเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะ เราจะไปตอบคำถามตาม topic กันว่า เร็วๆนี้เรื่องราวดีๆ ที่เพื่อนๆของเราจะได้รับคืออะไรไหนเราจะมาดูสิตรงกันมากเลยอะเรื่องดีๆที่คุณจะได้รับ ก็จะมีการนี่ตรงกันมากเลย คือคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ลักษณะเดียวกัน คือ จะว่าหยิ่งก็ได้นะ หรือประมาณว่ารักในศักดิ์ศรีของตัวเองอะพูดจานี่คำไหนคำนั้นเหมือนกันเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะดุเอาจริงเอาจัง มีการพูดจากันแบบว่าเชื่อเฉือนจิตใจกันจริงๆนะ เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ เดี๋ยวจะได้มีการพักผ่อนหย่อนใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หรือไม่ก็บางท่านบางรายก็ healing ดูแลจิตใจตัวเอง แล้วก็มุ่งหน้าที่จะทำงานทำเงิน บางท่านบางรายนี่เดี๋ยวจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน อะไรที่แบบว่ามันดีๆอ่ะคุณจะได้รับมัน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การ support คุณ หรือถ้าเกิดคุณนั่งในตำแหน่งที่มันค่อนข้างโอเคใหญ่โตนะ คุณก็มีภาวะที่เป็นผู้นำได้ดี เป็นช้างเท้าหน้าก็ได้ หรือไม่ก็ คือสังคมแวดล้อมของคุณเนี่ยให้การยอมรับคุณอ่ะ ก็โปรไฟล์ดี และคุณก็จะได้ดูแลเอาใจใส่คนที่คุณรัก หรือไม่ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะ เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามา คุณจะฝ่าฟันไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชิงรบ คุณก็จะไฟท์มันไปได้อย่างถึงที่สุด และคุณก็จะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนเรื่องราวของความรัก คุณก็จะวินวินอะเออ ยังไงก็ได้ คุณก็ชนะหมดอะไม่ว่าจะเป็นเกมรบเกมรักคุณชนะหมด บางท่านบางรายนี่อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกพร้อมรบพร้อมลุย พร้อมบุกตะลุย ใส่ชุดหุ้มเกราะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา หรือไม่ก็บางท่านบางรายอาจจะใช้ชีวิตในต่างถิ่นต่างแดนเนาะ และดูเหมือนว่าบางท่านบางรายก็จะต้องใช้หลักกฎหมาย พวกยึดถือกฎหมายเป็นหลัก พวกให้ความยุติธรรม พวกอัยการศาลตุลาการ ทนายความ ตำรวจ หรือไม่ก็พวกที่จะต้องแบบถือกฎหมายรักษากฎหมายอะไรเงี้ย บางท่านบางรายก็อาจจะเป็นพวกศิลปินนักร้องนักแสดง และบางท่านบางรายนี่อาจจะประกอบธุรกิจที่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอ่ะแบบเออ บางท่านบางรายนี่อาจจะผลิตเงินใช้ได้เองไหม <laughs> ดูเหมือนว่าการงานของคุณเนี่ยมันจะสำเร็จ หรือไม่ก็คุณก็จะมีเงินเก็บอยู่ในตอนนี้ หรือไม่ก็ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยนะ เขาก็เป็นคนที่มีฐานะ เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเอาชนะมันไปได้ และก็จะมีความชัดเจน จากเมื่อก่อนนี้ที่คุณไม่มีสถานะ ไม่มีความชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะมีความชัดเจนนะ บางท่านบางรายที่รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ หรือถ้าเกิดบางท่านบางรายอาจจะรอที่ว่าเออจะได้รับข่าวดีเมื่อไหร่หน้าอะไรเงี้ย ข่าวที่คุณรอคอยอ่ะก็จะได้รับเร็วๆนี้ ใครจะมาลองเชิงเหรอ หรือไม่ก็ลองภูมิคุณอะไรเงี้ย คนพวกนั้นน่ะเดี๋ยวจะต้องอึ้งทึ่งในความสามารถของคุณ เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะได้รับรู้รับฟังข่าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณจะได้รับรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดี เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะมีคน ให้ความยุติธรรมกับคุณ ก็จะมีแบบว่าคำสั่งประกาศสิทธิ์หรือไม่คุณก็จะเป็น ผู้มีอำนาจอะไรเงี้ย มีการสั่งการได้ แล้วก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย หรือไม่ก็อาจจะเป็น สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาพร้อมๆกันให้คุณเลือก บางท่านบางรายนี่ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์จบจากแบบกระทันหันเนาะไม่ทันตั้งตัวหรือบางท่านบางรายนี่รู้สึกว่าแค่อยากคุยเองทำไมต้องจบด้วยว่าอะไรอย่างงี้ก็ จะเป็นแบบว่าเออจบกระทันหันจบด้วยความรวดเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตของเราใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีการแบบว่าการงานของคุณเนี่ยมันจะมีการขยับขยายไปแล้วก็ มีคนให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอะไรอย่างงี้เกี่ยวกับความรักด้วยก็ได้นะ บางท่านบางรายนี่อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกเสี่ยงภัยเสี่ยงกับพยานอันตรายก็ได้นะอาจจะเป็นพวกรับเหมาก่อสร้างหรือไม่ก็พวก ทุบตึกหรือไม่ก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกความเป็นความตายอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก สถานพยาบาลอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกทหารตำรวจวิศวกรสจ๊วตแอร์โฮสเตสพวกขนส่งต่างถิ่นแดนไกล พวกที่ไม่ได้ทำงานหยุดอยู่กับที่ต้องเสี่ยงไปนู่นไปนี่ตลอดหรือไม่ก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกหน่วยงานของรัฐหรือไม่ก็รัฐวิสาหกิจพวกที่ทำงานเกี่ยวกับพวกขนส่งอะไรอย่างเงี้ย บางท่านบางรายอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกน้ำพวกอาหารพวกเครื่องดื่มของเหลวหรือไม่ก็เปิดร้านอาหารก็ได้เนาะเรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือจะมีการคิดตัดสินใจจบจากเลิกแยกทางจากสิ่งที่ไม่ดีต่อใจคุณจะตัดสินใจได้แบบฉับไว แล้วก็ต้องจบมันคุณจะจบมันให้ได้กับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่มันไม่ดีต่อใจคุณเนี่ยคุณจะจบเลยแล้วก็คุณจะจบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันดีที่มันโอเคและเรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนหรือไม่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานหรือไม่ก็หาหนทางลู่ทางที่เราจะทำมาหากินอะไรนู่นนี่นั้น ก็ดูเหมือนว่ามันจะประสบความสำเร็จดีนะและคุณจะได้รับการช่วยเหลือด้วย ปัญหาต่างๆเนี่ยคุณสามารถเอาชนะได้แล้วก็ตัดขาดเลยอะไรที่มันไม่ดีต่อใจเนี่ยคุณสามารถตัดได้ ประมาณว่าไม่ดีจะเก็บไว้ทำไมทิ้งไปตัดทิ้ง โยนทิ้งแล้วคุณก็พร้อมปกป้องโปรเทคตัวเอง เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือบางท่านบางรายที่ เป็นคดีคงคดีความมีการฟ้องร้องฟ้องร้องกันอย่างนี้เนาะคุณก็จะได้รับ ชัยชนะแล้วหรือไม่ก็ คุณก็จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบกับฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเออได้เปรียบคู่กรณีก็ได้ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย โรแมนเจอร์บอกว่าขอให้คุณเปิดอกเปิดใจคุยกับทุกคนนะ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะ คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักส่วนท่านใดถ้า ขำไม่ออกทิ้งไปนะเพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ และถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรานะคะ แล้วถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเป็นคนน่ารักนะเดี๋ยวความรักดีๆจะมาหาคุณนะดูเหมือนกามเทพกำลังเล็งแผงซ้อนรักไปปักอกคนที่ นี่แน่ รู้สึกต้องตาต้องใจคุณน่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณกับเขาหรือว่าคนรอบตัวรอบข้างของคุณเนี่ยจะมีความแตกต่างกันอาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาหรือว่าความคิดของเรานี่มันอาจจะแตกต่างกันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคเนาะเราก็พูดคุยกันได้นะ แล้วแม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณมี passion ในเรื่องของความรักใช่ไหม แล้วแม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวความรักของคุณเนี่ยบางท่านบางรายจะพัฒนาไปถึงขั้นได้มั่นหมายแต่งงานหรือไม่ก็ ตีตาจองกันไว้ก่อนเลย ทีนี้เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาดูซิ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณเนี่ย จะมีการแบบว่า อยากอยู่คนเดียวใช่ไหมหรือไม่ก็ ไม่อยากที่จะพบเจอใครตอนนี้อาจจะเป็นห้วงของเวลาที่คุณกำลัง รู้สึกว่าอยากอยู่กับตัวเองอยู่กับคนมากๆแล้ว มีความแบบ เบื่อหน่ายหรือไม่ก็ตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวอะ ถ้าเกิดคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณจะทำนู่นทำนี่หรือไม่ก็อาจจะ ติดต่องานดีลงานหรือว่าทำงานได้แบบคล่องอะไรอย่างนี้เนาะหรือไม่ก็บางท่านบางรายเนี่ยรอให้คนอื่นกลับบ้านมาให้หมดก่อนแล้วค่อยทำเพราะว่ามัวแต่จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแล้วมันไม่มีสมาธิในการทำงานก็เลยแบบว่าเออให้เขาทยอยกลับก่อนแล้วเราก็ค่อยทำงานเนาะ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวปัญหามันจะเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ก็ดูเหมือนว่าคุณสามารถที่จะ ควบคุมแล้วก็ประมาณว่าเอาอยู่อะไรอย่างนี้ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมความเป็นธรรมหรือไม่ก็ อะไรก็แล้วแต่ที่มัน ไม่ดีต่อใจมันจะมีการเคลียร์เคลียร์แบบเคลียร์แล้วก็ มีความชัดเจนให้กับคุณ หรือบางท่านบางรายที่รอผลการตัดสินหรือว่ารอผลอะไรสักอย่างหนึ่งว่าอุ้ยเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะคุณรอมานานแล้ว เดี๋ยวจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะ ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยเรียนรู้ที่จะปล่อยวางแล้วก็ ก้าวไปสู่ในธรรมชาติก็ได้นะ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยจะสามารถบำบัดจิตใจเราแล้วก็เยียวยาหัวใจเราได้ดีนะ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่ามันเป็นช่วงวันหยุดหรือว่ามันเป็นช่วงของเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนน่ะ ขอให้คุณไป relax ไปพักผ่อนนะ หรือว่าไปแบบผ่อนคลาย คือมีความสุขกับชีวิตได้แล้ว ไม่ต้องไปเครียดไปซีเรียสมัน อาจจะไปเที่ยวไปพักผ่อนตามแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือไม่ก็อะไรที่มันเป็นธรรมชาติอ่ะ มันจะทำให้เราสดชื่นขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีความสุขแล้วก็ความปิติความน่ายินดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าจะได้มีการ healing ดูแลจิตใจหรือไม่ก็มีการไกล่เกลี่ยกันมีการแบบว่าทำให้ดีต่อใจอะค่ะ ทีนี้เราจะมาฟังเหล่าทูตสวรรค์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ไหนมาฟังกัน เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเนี่ยเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่า ขอให้คุณเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็สื่อสารอะไรต่างๆนานาเนี่ยสื่อสารไปด้วยความชัดเจน เพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าคนที่เราสื่อสารติดต่อด้วยเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรู้ภาษากายหรือว่าภาษาจิตหรือว่า รู้สึกถึงว่าเออภายในคุณคิดอะไรอย่างนี้นะบางท่านบางรายเขาก็ไม่สามารถที่จะสื่อได้ เพราะฉะนั้น คุณควรจะพูดอะไรก็แล้วแต่พูดออกไปด้วยความชัดเจนนะคะ ใช้ภาษาพูด เพราะว่าผู้ที่รับสารจากเราเนี่ยจะได้สื่อแบบว่าอ๋อเข้าใจไม่คลาดเคลื่อนไม่ผิดพลาด และก็จะตรงบรรลุวัตถุประสงค์ที่คุณตั้งใจไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราแบบว่าใช้ซิกส่งซิกอะไรเงี้ยอาจจะผิดพลาดได้ แล้วไม่ประสบความสำเร็จเอา เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติม จากสิ่งต่างๆ จากแหล่งต่างๆนะคะ เหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆเขาต้องการอยากบอกอยากสื่อสารว่า Don't stop อย่าหยุดไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องมาหยุดท้อแท้หรือไม่ก็ยอมแพ้หรือไม่ก็เลิกล้มกลางทางเลิกล้มความตั้งใจของคุณนะ ขอให้คุณเนี่ยขับเคลื่อนไปแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่สุดความสามารถแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเอง ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม ขอย้ำนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดถ้าฟังแล้ว อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจ ไม่ถูกใจทิ้งไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะ ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของฉันจังเลยก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี ของเราเนี่ยประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลย ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ